สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาต่อเรื่องการวาดทรงผมนะครับ มาดูทรงต่อไปกันครับว่าจะเป็นทรงอะไร เริ่มต้นเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะขอลบด้านข้างให้สะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ กดปิดทรงผมที่1ออกไปก่อน แล้วก็มาเลือกที่ภาพล่างนะครับ layer ภาพล่าง หลังจากนั้น ให้มาที่ยางลบนะครับ แล้วก็ทำการลบ โอเค เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเพิ่ม layer ขึ้นมานะครับ นี่กดเพิ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กด ปุ๊บหนึ่งครั้งก็จะมีขึ้นมาตรงนี้อ่านว่า layer ที่2นะครับ เราก็ พิมพ์ไปว่า ทรงผม ที่2นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูในส่วนของภาพอ้างอิงนะครับว่าเราจะเลือกทรงผมไหนดีสำหรับวันนี้ วันนี้ผมอยากจะได้ทรงหน้าม้า หน้าม้าไหนดีนะ ขอเป็นคนนี้ไหม หน้าม้าประมาณนี้ไหมฮะ ดีไหม <laughs> หรือว่า ดูเป็น โตขึ้นมาหน่อย แบบนี้ดี หรือจะเป็น อันไหนดี ตืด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  โอ้โห damage รุนแรงมาก เห็นแล้วแบบอ้อนสุดๆ หรือจะเป็นภาพนี้ดี <laughs> อ๋อไหนดีครับ ลองแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้ไปดาวน์โหลด ไฟล์ที่อยู่ในเลคเชอร์นะครับ จะมีชื่อว่า hot girl hair 02 นะครับ ก็จะมี ไฟล์งานของคลิปนี้อยู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดมานะครับ โอเค เราจะเริ่มทำหน้าม้ากันนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวจะขอกลับด้านให้มันตรงกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นมาที่ edit นะครับ แล้วก็ transform นะครับ แล้วก็ flip horizontal ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ภาพมันก็จะกลับด้าน แล้วก็เราก็เลื่อนมาหน่อย นี่แบบนี้นะครับ ขอเลื่อนมาด้านนี้แล้วกัน นี่แบบนี้นะครับ โอเคทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลย โดยการ เลือกที่รูปภูกันนะครับแล้วก็ขนาดเหมือนเดิมคือขนาดที่9โอเคให้เปลี่ยนชื่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างให้พิมพ์ว่าตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้น ทำการ กดเพิ่ม layer ไปอีกหนึ่ง layer กดตรงนี้นะครับแล้วก็ พิมพ์ว่า ทรง ผมที่2นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เลือกที่ทรงผมที่2นะครับแล้วก็ส่วนภาพตัวอย่างเนี่ยกดล็อกไว้ ที่ลูกกุญแจนะครับแล้วเลือกทรงผมที่2แล้วเราจะเริ่มวาดเลยนะครับ นี่เราจะทำเริ่มต้นเนี่ยเป็นวงรีใช่ไหมครับแล้วก็ วาดไปก่อนเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบวงรีนะนี่วงรีแบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ช้าๆครับวาดเลยได้ไม่เป็นไร ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเลยหัวกะโหลกเยอะใช่ไหมครับสมมติว่าหัวกะโหลกอยู่ประมาณนี้แสดงว่าวงรีก็น่าจะประมาณนี้อาจจะเลยนิดนึง นิดๆหน่อยๆนะครับไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราได้พอคร่าวๆแล้วเราก็จะเริ่มทำการ วาดภาพให้มันตกลงไปช่อเป็นช่อแบบนี้นะครับนี่ โดยจะเริ่มจากจุด กึ่งกลางของวงรีก็คือตรงนี้เราจะประมาณว่าหยุดส่วนตรงนี้ ส่วนที่เกินเดี๋ยวผมขอลบไว้ก่อนนะครับ นี่ประมาณนี้นะแล้วก็ทีนี้ก็จะเริ่มวาดช่อให้มันตกลงมานะครับ เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมฮะก็จะเลยเป็นช่อที่หนึ่ง เห็นว่าตรงนี้เขาจะเลย ประมาณครึ่งตานะครับครึ่งตาโดยประมาณเนี่ยครึ่งหนึ่งระหว่างขอบคิ้วกับขอบตานะครับ สังเกตนะครับเนี่ยขอบคิ้วขอบตาจะลงมาประมาณนี้ เราก็จะลงมาประมาณเส้นนี้เหมือนกันเราจะ ประมาณไว้ว่าขอบคิ้วถึงขอบตานะครับ หลังจากนั้นเราก็ลงมาปุ๊บ เราก็ลงมาเสร็จเฉียงนิดนึงเฉียงนิดนึงครับโค้งนิดนึงแล้วก็ขึ้นไปนะครับ โค้งขึ้นไปแบบนี้ โอเคได้แล้วหนึ่งช่อนะครับ ส่วนช่อที่2ก็มาใกล้ๆกันนะครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แล้วก็พยายามคิดถึงทรงผมที่มันทับซ้อนกันนะครับ นี่ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างวาดเลย ขอบคิ้วมานิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องปกปิดทั้งหมด มีโชว์ขอบคิ้วบ้าง เล็กสลับเนี่ยจะเห็นไหมมีช่อใหญ่ช่อเล็กสลับไปสลับมานะครับ ตรงนี้ก็ ปิดหน้าผากนิดนึงนะครับ แล้วก็โค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไปตามทรงเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีช่อนึงตกลงมานิดนึง นี่แบบนี้โอเค นี้เราจะมาลบเพื่อให้เห็น ภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เอาเป็น สัก 11 แล้วก็ลบเข้าไปแบบนี้ โอเค ประมาณนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่สวยก็ค่อยๆปรับเอานะครับ เราก็เอาแบบพอเริ่มๆนะครับเอาแบบประมาณนี้ก่อน หลังจากนั้น ฝั่งนี้ทำยังไงฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็นี่ ลงมา เราก็จะทำให้เส้นโค้งเนี่ย โค้งแบบจากเดิมเนี่ยโค้งแบบนี้ใช่ไหมครับลองจะทำให้ค่อยๆค่อยๆโค้งมาทางนี้นะครับ มันจะได้เป็นแบบนี้ ลงมาโค้ง อย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะแบบ ดูจาก โค้งมาทางซ้ายแล้วก็เราก็จาก โค้งมาทางซ้ายก็เริ่มจะเข้าสู่โค้งไปทางขวา มันจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหมครับ จากขวา ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางเราก็จะมาโค้งแบบนี้มันจะได้ดูเท่ากันนะครับ จากภาพเนี่ยก็เหมือนกันเราก็ลงมานะครับเราก็มีปัดนิดนึงปัดปลายนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าไป นี่เห็นไหมครับมันก็จะเริ่ม กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ตามตัวอย่างเลยนะครับ ส่วนเส้นที่มันหนาเนี่ยเราค่อยปรับอีกรอบหนึ่งเพราะว่านี้เราแค่ล่างเฉยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปรับไปแบบนี้นะครับ เราก็มาเหมือนเดิม โอเค ทีลบเส้นล่างหน่อยนิดหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำ ในส่วนของ ในช่วงหัวกะโหลกนะครับ เราก็ เก็บรายละเอียดตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อยากโศกแล้วก็เป็นสาวผมยาวนะครับ จะดูน่ารักอีกแบบนึง จะมี ผมก็จะดูมันมีแบบมีมิติหน่อย เส้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราแค่ล่างๆก่อน ยังไม่ต้องสนใจมาก ยังไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องของเส้นมากนะครับ เราเอาแบบภาพรวมก่อนว่าเขาจะออกมาเป็นทรงประมาณไหนนะครับ แล้วก็พอเราเริ่มถูกใจแล้วก็ค่อยตัดเส้น โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ทรงที่2แล้วทรงหน้าม้าอ่ะทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบระหว่างทรงที่1กับทรงที่2นะครับ ปิดทรงที่2ก่อนแล้วเปิดทรงที่1ฟึบ เห็นไหมครับบุคลิกเขาจะดูเปลี่ยนไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นดูแบบร่าเริงแจ่มใสดูแบบเรียบร้อยหน่อยนะครับ ส่วนทรงผมที่1เนี่ยจะดูลุคสาวมั่นๆเปรี้ยวซ่านะครับ <laughs> เป็นไงครับสำหรับทรงที่2ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ทักพูดคุยกับผู้สอนได้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ